ครับ คิดจริงเห็นจริงกับเกย์นทีนะครับ อยู่กับคุณแจ่มศรีสุขโชติรัตน์ซึ่งเป็นประธานสหภาพแรงงาน รัฐวิสาหกิจการบินไทย
ค่ะ
เอาละครับ เรามาถึงจุดที่สำคัญมาก แล้วก็ไม่อยากให้พลาดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีคุณปิยะสวัสดิ์อมรนันท์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าคลาสสิกมากของเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใครคนหนึ่งซึ่งดูแล้วแหมดูเหมือนสวยงามประวัติดีไม่ด่างพร้อยเข้ามาถึงปุ๊บทำให้การบินไทยจากที่เคยขาดทุนมากมายกลายมาเป็นพลิกผันมีกำไรแล้ววันดีคืนดีก็มีใบสั่งอะไรก็ไม่รู้มาตูม
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนที่รับทราบรับทราบมาก่อนไหมว่าคุณปิยะสวัสดิ์จะเจอยาแรง
คือเราเชื่อมาตลอดคือเชื่อในนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าจากประสบการณ์เนาะ
โทษนะเชื่อตั้งแต่เปลี่ยนรัฐบาลหรือเปล่า
เชื่อจาก
จริงเหรอฮะ
จากรัฐบาลจริงค่ะ
ถามก่อนก่อนจะไปพูดอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณจี๊ดพี่จี๊ดเป็นแดงหรือเหลืองหรืออะไร
ค่ะ ไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น
เป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเอง
อ่ะต่อครับ
ค่ะ เอ่อถามว่าเชื่อมาตลอดเชื่อคือเราเชื่อเราคิดว่า วัฒนธรรมไทยยังไม่เปลี่ยน นะคะแม้ว่าในใจจะปฏิเสธอยากจะบอกว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนสักที เมื่อไหร่จะเลิกสักทีประเภทนี้แต่เราก็รู้ว่าสังคมเรายังไม่เปลี่ยน
เป็นไปได้ไหมเพราะว่าคุณปิยะสวัสดิ์เนี่ยภรรยาแกเนี่ยเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้คือเราก็ไม่รู้ใจนะคะว่าคนคนอื่นคิดอย่างไรแต่อันนี้แหละคือจุดจุดจุดปัญหาของสังคมไทยก็คือเราเราเลือก เราไปคิดว่าถ้าคนนี้ยืนตรงนี้ต้องเป็นอย่างนั้นถ้าคนนั้นยืนตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้สังคมของเรามันไม่พัฒนา
พี่จี๊ดเคยคุยกับคุณปิยะสวัสดิ์ไหมว่าแกเป็นเหลืองหรือเป็น
อ๋อ
ประชาธิปัตย์หรือเปล่า
คือเคยเคยคืออย่างนี้ค่ะจากจากการเราไม่เคยคุยกันถึงว่าคุณเป็นเป็นอะไร เพียงแต่ว่า จากการที่ได้พูดคุยกันหรือทำงานร่วมกันในฐานะที่ต่างคนต่างมีหัวโขนสวมกันเนี่ยในฐานะที่มาเป็นดีๆเราเป็นประธานสหภาพเนี่ยในการเจรจาคุยกันในเรื่องของการดำเนินการบริหารจัดการเรารู้วิธีคิดก็คือเขาไม่เป็นอะไรเลย
ครับ อืม
เขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะคือความที่อาจจะเป็นว่าเป็นเด็กเมืองนอกอะอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็ก
ไม่เด็กไม่เมืองนอกผมก็สูงมาก
ก็สูงอ๋อ
คือเราก็เป็นแบบที่เราเป็นแล้วเราก็เลือกเอาอันไหนดีเราก็เอาอันไหนไม่ดีเราก็เซโน
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ก็เซโน
อ่ะสรุปแล้วก็คือเมื่อเขาเมื่อกรณีพรรคเพื่อไทยเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เริ่มมีความรู้สึกหวั่นไหวไหม
ใช่ค่ะคือเอ่อพนักงานหวั่นไหวเอาอย่างนี้แต่ตัวคุณปิยสวัสดิ์เองจะพูดกับพนักงานเสมอว่าเลิกกันสักทีเถอะวัฒนธรรมแบบนี้
มาพูดกับพนักงานได้ไงต้องไปพูดกับ
พูดกับพนักงานคือ เออคือคืออย่างนี้
เอ่อทางรัฐบาล
มันจะมีข่าวลือไงฮะ
<laughs> ครับ
แล้วแล้วคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยเขาเป็นดีดีคนแรกนะคะที่เปิด whistleblower ก็คือเปิดอีเมลให้พนักงานสามารถร้องเรียนผ่านโดยตรง
อ๋อ ครับ
คือสามารถพูดคุยกับพนักงานโดยตรงได้เป็นดีๆคนแรกที่ต้องการเห็นองค์กรนี้มีธรรมาภิบาลและโปร่งใส
เป็นไอ้นี่หรือเปล่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองไหมก็ก็ไม่เป็นไรนะ
ฮะ มันก็เป็นหน้าที่ไงฮะคือเขาทำหน้าที่ของเขาก็คือเป็นดีๆต้องรู้ปัญหาของทุกทุกที่ใช่ไหมคะแต่รู้ปัญหาจะทำอะไรจะแก้อะไรได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง
ก็ทำได้เออเป็นหน้าที่อืม อืมอืม อืม ครับ
แล้วก็เป็นคนที่จัดประชุมพนักงานอยู่เสมอ นะคะเช่นประชุม staff meeting อยู่เป็นประจำแล้วก็จะไปตามหน่วยงานต่างๆเท่าที่ไปได้ก็คือเพื่อที่จะจัดประชุมพนักงานมีอะไรก็มาถามตรงถามตรงตอบตรง
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เรามองเห็นความเปลี่ยนแปลงในองค์กรนี้ก็คือมันมันเริ่มมีความโปร่งใสขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พนักงานถามคำถามเช่นว่า
ครับ ครับ จะถูกปลดไหม
อาจะถูกปลดไหมดีๆจะบอกโอ้ผมรำคาญจังเลยคำถามนี้
ว้าย
จริงๆเขาก็พูดตรงเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยเกรงใจ
แล้วก็ โอ้ รำคาญนี่ทำให้หวั่นไหวหรือเปล่า
เออไม่ทราบสิเขาบอก
หรือหรือว่าคล้ายๆรำคาญจริงๆ คือใครจะปลดก็ปลดฉันไม่แคร์
อ่า ใช่ใช่เขาเป็นอย่างนั้นค่ะเขาก็บอกว่าเออรำคาญจริงเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คนการบินไทยจะเลิกแบบหรือว่าคนการบินไทยคือเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าไม่มีใครเปลี่ยนแปลงเราได้ถ้าเรายืนหยัดในความถูกต้องจริงๆเขาตั้งคำถามกับพนักงานว่าทำไมถึงต้องคิดว่าจะต้องเปลี่ยนทำไมไม่คิดว่าเราพนักงานจะช่วยกันไม่ให้ไม่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
อืม คือเปลี่ยนเขา
ฮ่าใช่ใช่
แต่ในที่สุดมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเขา
มันไม่ได้ไงคือ
มันไม่ได้ไง
อ่ามันยังไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยเรามองว่าทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น
ครับ
คุณปิยสวัสดิ์ก็อยากจะบอกว่าเขาเป็นคนหนึ่งเป็นหนึ่งคนน่ะนะคะที่สร้างจุดเริ่มต้นทางความคิดให้กับคนอีกหลายๆคนในการบินไทยว่าเราต้องร่วมกันเปลี่ยนแปลงนะคะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนองค์กรไหนได้ทุกคนต้องร่วมกัน
ครับ จุดที่คุณปิยสวัสดิ์ถูกเรียกง่ายๆว่า
ค่ะ
จัดการเอาออกไปซะเนี่ยก็คือไม่สามารถทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่สอดคล้องหรือตามนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันมันคืออะไร
ก็เนี่ยคือคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ทุกคนถามแล้วคนที่จะตอบเราได้คือบอร์ด
สหภาพตอบหน่อย
เราตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากการที่เราทำงานกับคุณปิยสวัสดิ์เรามั่นใจว่าคนคนนี้นะคะ
ทำงานได้
ทำงานได้แล้วก็โปร่งใส
แล้วก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าจากขาดทุนเป็นกำไร
ใช่ค่ะ
ทำไมสหภาพแรงงานไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันแรงๆ
ค่ะ
คุณแจ่มศรีต้องมีพลัง
ค่ะ
นำคนของสหภาพออกมาปิดล้อมรัฐบาลเอาสักทีอย่างนั้นได้ไหม
<laughs> เอาอย่างนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะเรามั่นเราเราเราทำได้แล้วปัจจุบันเนี้ยสังคมของความแตกแยกมันสูงมาก
ครับ แม้กระทั่งใน
ในองค์กรในทุกที่ค่ะ
สหภาพ ครับ
ต้องบอกได้เลยว่าเอ่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมเปลี่ยนไปสมัยก่อนนะคะคนรุ่นเก่าเนี่ยจะมีความรักภักดีต่อองค์กรสูงมาก
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่แตกกัน
ครับ
แต่เราถูกสังคมถูกทำให้แตกทำทุกที่ที่แม้กระทั่งในครอบครัวจริงไหมคะ
จริง
แม้กระทั่งในครอบครัวในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยในหมู่นักการไอ้ทั้งหลายนักวิชาการอาจารย์ปรมาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แตกกันเป็นเสี่ยงๆเราไม่ยอมรับความเห็นที่แตกต่างทุกอย่างกลายเป็นความรุนแรงหมด
ครับ อืม
และสังคมไทยเป็นอย่างนี้การบินไทยการบินไทยก็ไม่พ้นเราถูกทำให้แตก
หันหลังให้กันเลย แสดงว่ามีแนวความคิดอยากจะขับเคลื่อนเพื่อปกป้องคุณปิยสวัสดิ์ที่เราถือว่าฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นคนใช้ได้ในองค์กร
ค่ะ ค่ะ
แต่พลังของสหภาพไม่มี
ค่ะ
พอที่จะทำในการปกป้องนั้น
ค่ะคืออย่างนี้เราถามว่าตอนที่จะทำกับคุณจะไม่เหมือนกัปตันกับพี่นันเพราะช่วงนั้นเรารู้ก่อน เรารู้ก่อนเรารู้ว่าเอ๊ะคือเหมือนกับเราได้รับสื่อสัญญาณมันจะเป็นแต่ว่ากรณีของคุณปิยะสวัสดิ์เนี่ยมันเหมือนอย่างนี้กรณีของกัปตันอภินันท์เนี่ยต่างกันไม่เคยมีทรายนะคะคือว่าไม่เคยมีข่าวลือเลยว่ากัปตันอภินันท์จะถูกปลด
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นพอได้รับพอเรารู้ครั้งแรกปั๊บเราของจริงทันทีนึกออกไหมคะแต่กรณีของคุณปิยะสวัสดิ์เนี่ยมีข่าวลือมาเรื่อยๆ
อืม อืม
อาทิตย์นี้อาทิตย์นั้นเดือนนี้เดือนนั้น
เราก็เลยชะล่าใจหรือเปล่า
เราก็เออมันก็ลือมาแล้วตัวแม้กระทั่งเจ้าตัวเองก็ยังพูดเออเขาก็ลือกันไปอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้น
คงไม่จริง
<laughs> เพราะฉะนั้นก็
เผลอไปหน่อย
ก็ปล่อยให้เป็นข่าวลือไปแล้วกัน
อืม อืม
นะคะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเองเรามีความรู้สึกว่าในระหว่างที่เรากำลังคิดเอ๊ะมันเป็นข่าวลือหรือไม่เนี่ยนะเราก็คิดในมุมในมุมดีว่าเอคุณปิยสวัสดิ์เขาก็ไม่ได้มีภาพของความอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ขัดแย้งอะไรเลยอืม
นะคะไม่มีความความขัดแย้งทำงานร่วมกับบอร์ดก็ทำงานมาด้วยดี
กำไรก็มีอืม
แล้วแล้วที่สำคัญนะคะจะบอกว่าคุณปิยสวัสดิ์เองเนี่ยเอ่อเป็นสุภาพบุรุษมากนะขอบอกตรงๆเลยความเป็นสุภาพบุรุษของเขาก็คือไม่เคยว่ากล่าวใครเลยไม่เคย
อืม อืม
อันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออคนคนนี้เป็นคนดีคือหนึ่งไม่เคยว่าใครลับหลัง
อืม
แล้วก็ขนาดเราถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเอ่อเงินค่าน้ำท่วมเนี่ย
อืม
เรามีเงินค่าน้ำท่วมให้พนักงานให้คือเราเราเรียกร้องให้มีการปรับเพิ่มเยียวยาเงินค่าน้ำท่วมสมัยก่อนเนี่ยเรามันจะมีระเบียบของบริษัทอยู่ว่า
ครับครับ ครับ ครับ
หากพนักงานประสบภัยพิบัติเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเยียวยาไม่เกินหนึ่งเดือน
อืม ครับ
สหภาพก็เรียกร้องว่าเอ๊ะไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ยพนักงานคนเงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นห้าเนี่ยเขาก็จะได้ไม่เกินหมื่นห้าในขณะที่ฝ่ายบริหารเงินเดือนแปดเก้าหมื่นบาทแสนบาท
ได้เยอะเลย
เขาก็ได้แปดเก้าแสนบาทเอ๊ะ
ขอเปลี่ยนเป็น
เราก็ขอเปลี่ยนเป็นว่าไม่เกินไม่ต่ำกว่าแสน
อืม
เออไม่เกินแสนไม่เกินแสน
ไม่เกินแสน
นะคะไม่เกินแสนหรือเงินเดือนหนึ่งเดือนอะไรแล้วแต่ว่าอะไรจะมากกว่า
ครับ
นั่นหมายความว่าให้โอกาสพนักงานระดับล่างคุณสามารถได้รับเงินเยียวยาได้ถึงหนึ่งแสน
เคลม อืม ถ้ามันเสียหายจริงอืม
ใช่ยกตัวอย่างนะคะอย่างตอนตอนซึ่งทำสิ่งเหล่านี้ก่อนที่น้ำจะท่วมกรุงเทพเราทำเพราะว่าตอนนั้นน้ำท่วมหาดใหญ่
อืม ครับ
เราก็เห็นตายแล้วพนักงานเดือดร้อนมากเลยพนักงานบอกว่าโหพี่
อืม
เค เค อ่ะเขาก็ได้ตั้งเยอะเพราะเงินเดือนเขาสูงผมเนี่ยบ้านอยู่ติดเคเค
อืม เคเคนี่ย่อมาจาก
คือสเตคือนายสถานี
นายสถานี โอเค
นะที่ที่หาดใหญ่เนี่ย
ครับ
เงินเดือนเขาสูงแต่บ้านเขาเนี่ยอยู่ติดกับบ้านผม
ครับ เท่ากันความเละเทะเท่ากันเลย
เท่ากันเลยแต่ผมเละเทะเท่ากัน
แต่ผมได้แค่เดือนเดียวโอเค
ได้แค่นี้แล้วแถมไอ้พนักงานตัวเล็กๆเนี่ยมันไม่มีเงินเก็บพอที่จะเอาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวตัวเอง
ครับ ครับ
แต่ผู้บริหารเนี่ยยังมีเงินเก็บบ้างยังจะมีเงินถอนจากแบงก์มาเพื่อที่จะมาช่วยดูแลตัวเอง
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยเรียกร้องไปว่าขอให้ปรับเพิ่มขึ้น
ดังที่พูดไว้
อย่างที่พูดไว้ซึ่ง
เราได้
เนี่ยฮะก็ได้อันนี้คือวิธีคิดที่ทำไมเราถึงเราถึงบอกว่าคุณปิยสวัสดิ์เป็นคนที่มองเห็นหัวพนักงาน
อืม
แต่ว่าเขาปิดทองหลังพระ วันนี้ขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า
ครับ
เชื่อไหมคะ เราบอกว่า เออ ขอให้ตั้งกองทุนเถอะ
ครับ
นะคะ ขอเพราะว่าพนักงานเดือดร้อน เวลาที่น้ำท่วมเนี่ยมันไปทีมันหมดสภาพอย่างหาดใหญ่เนี่ยนะคะ น้ำมาแรงทีเดียวตู้มเดียว
ครับ
แต่ว่าหยุดเลยแต่มันไปแล้วไปทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ
ครับไปแล้วใช่
มันไม่ใช่ซึมแบบกรุงเทพ
กองทุนนี้คือเอาเงินมาจากไหนเริ่มต้น
อ่ะ ก็ให้ตั้งเป็นกองทุนช่วยพนักงานไงคะ
โดยเอาเงินของการบินไทยผลของอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลกำไรมาไม่เดือดร้อนภาษีประชาชน
เงินของการบินไทย ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ไม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็มาจากกำไรขาดทุนของเราเองนะคะไม่มีใครมาช่วยเรา
ครับครับ
ขอให้ตั้งกองทุนพนักงานขึ้นมาสักช่วยสักคนละห้าหมื่นก็ยังดีนะคะ
ครับ ครับครับ
ก็ยังดีดีกว่าที่เงินเดือนหมื่นหนึ่งได้แค่หมื่น
แล้วแล้วสำเร็จไหมฮะตั้งสำเร็จไหม
ได้มากกว่า
กองทุนนั้นนะ
อ่า ได้คนละแสน
อ๋อ
นี่นะคือวิธีคิดของคนอย่างคุณปิยะสวัสดิ์
ครับ
เขาทั้งตั้งคำถามมา เขาเขาบอกโอเค โอเค เสนอ สหภาพเป็นที่เสนอใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนว่านายจ้างจะเห็นหัวลูกจ้างแค่ไหนนั้น มันก็อยู่ที่นายจ้างวิธีคิดของเขา
ครับ ครับ
ในอดีตเนี่ยเราจะถูกมองว่า โอ้ย อะไรกันนักกันหนา คุณรู้ไหมพนักงานมาขอที นี่คือคำพูดของอดีตผู้บริหารเก่าๆนะคะ พนักงานเป็นหมื่นคืนให้คนละแสนบริษัทต้องจ่ายเท่าไหร่ โอ้ยไม่ได้หรอกไม่มีทาง แต่คุณปิยะสวัสดิ์คิดต่าง คุณคุณปิยะสวัสดิ์พูดว่า เออ สิ่งที่สหภาพเสนอนั้นฟังดู ใช่ จริงนะ ถ้าคนอยู่บ้านใกล้กัน คนนึงเนี่ยนะได้แสนคนนึงได้หมื่น
เป็นตรรกะ
มันเป็นตรรกะไง
ครับ ครับ
แสดงเขาเห็นถึงชีวิตมนุษย์ที่มีความเสมอภาค
อืม อืม
ถูกไหมคะ เขาบอกว่าผมว่าห้าหมื่นผมว่าน้อยไปนะ
อืม
ถ้ามันน้ำท่วมจริงๆอ่ะห้าหมื่นอยู่เหรอ เขาถามอย่างนี้นะคะ
อืม
เราบอกแล้วดีๆจะคิดว่าเท่าไหร่ เอเขาก็ประชุมกันอะไรต่ออะไรหลายครั้ง ก็ในสุดก็ลงมาที่แสน
เอาละครับแหมผมอยากจะบอกว่าคำว่าสุภาพบุรุษเนี่ยบางทีผมรู้สึกว่านิดนึงนะผมอยากถ้าเป็นไปได้เป็นสุภาพชน
ค่ะ ค่ะ
เพราะแหมให้ให้เกียรติสุภาพบุรุษความเป็นคนดีเนี่ยเขาเรียกว่าสุภาพบุรุษสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะสุภาพ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันก็มีสุภาพสตรีเกย์กระเทยมันก็มีสุภาพเกย์สุภาพกระเทย
สุภาพชน <laughs> ใช่ใช่
เป็นคำว่าสุภาพชนนี่มันจะดีกว่าเพราะสุภาพบุรุษ
ใช่ดีกว่าดีกว่า
แหมได้เครดิตเยอะมากนะขอขออนุญาตนิดนึงก็แปลว่านี่คือความเป็นสุภาพชนของคุณปิยะว่าปิยะสวัสดิ์อมรนันท์นะเอาละครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องที่กำลังแหมถึงพีคแล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยทำไมสหภาพไม่สามารถดูแลคุณปิยะสวัสดิ์ได้
ดีกว่าค่ะดีกว่า ค่ะ ปิยะสวัสดิ์ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอะไรบ้างที่จะต้องทิ้งท้ายกันไว้นะครับพักสักครู่เดียวครับ
ค่ะ